เออ
เขารู้ว่าเขาจะงานวันนี้งานกลางคืนแล้วเขาจะไม่นอนเขาจะนอนเป็น
ไม่ไร
เจ้าว่าจะเสียว่า ที่จริงเขาจะงอแงแหละ เวลานี้แล้วแต่เขาไม่งอแงเรื่องนอน
เด็กเลย ไงเลย หาพ่อดีกว่า
หาพ่อดีกว่า
อย่างวันนี้
อย่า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 
มันอยู่น้ำผม
อย่า อย่าหลายเรื่องขนาดนั้น หรือว่าจะจะให้จะให้แม่ไปหาพ่อเหรอคะ
หาพ่อ
อ๋อได้ได้
ไม่เอาไว้แล้ว
ยายอนุญาตแล้วไปหาพ่อเลยไปเลยค่ะ ไปเลยนั่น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 
ไปหาพ่อเร็ว
เหยียบเท้าให้พ่อเลยพ่อปวดขา
โอ้ยพ่อปวดขา
พ่ออยู่
เนี่ย
น้อย
นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดเขาอุ้มสิพ่อแบบนี้เลยค่ะเมื่อคืนเวทีสิโอนอัวแบบนี้ล่ะ
ไม่น้องแม่ไม่น้อง
ยายก็ดีใจเด้ได้เห็นลูกเห็นเต้าคนนั้นอยู่ครอบครัวเห็นบ่นั่นลูกหลานคอยกัน น่ะเสื่อนหลาย คิดเบิ่งรถบ่ยอมนอนมื้อนี้นอนเที่ยงบ่ได้นอนแม่น ไม่งอแงด้วยนะ คน
แม่กับแม่กับพ่อเลย
อะไรนะ
แม่กับพ่อเลย
แม่แม่กอดพ่อเลย เอา
บอกอะไรนะบอกอะไรนะบอกใหม่ดิ
เพชร
แม่
แม่
เหม็น
แม่
เป็นพ่อปากไหม
เป็นพ่อปากไหม
มันขี้เหม็น
มาวันนี้มุเจ้าเป็นไหน ลูกมุเจ้าเป็นไหน
ไม่ เออแม่นั่งตรงนี้เหรอ
เออเออ
เห
เหม็นเหม็น
โอ้ยแม่นั่งตรงนี้เหม็นพ่อ
เอาเอาหนูเข้าไปเลย
ไม่มีน้ำผมไม่ถึง
อ่ะ ให้แม่นั่งข้างบนแล้วหนูเข้าไปกราบพ่อกับแม่เลย เพราะว่าพึ่งพ่อกับแม่พึ่งมาไหนไหนกราบยังไงเข้าไปเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปกราบพ่อกับแม่เลยพ่อพ่อจ๋าแม่จ๋าเอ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 าพ่อกับแม่ขึ้นไปนั่งข้างบนเร็วๆไปไปจูงเอาจูงเอา
สวัสดีหรือยัง
มามานั่งนี่
จูงจูง
กราบกราบไหนกราบยังไง
นั่นนั่น
กราบเอากราบแม่ก่อนกราบแม่ก่อน น้องพลอยกราบแม่ก่อน น้องพลอยกราบแม่ก่อน
ไหนไหนกราบยังไงกราบเลยกราบเลยกราบ
อยากอายอยากอาย
น้องเพชรมาเนี่ยลูกน้องเพชรมาเร็วอ่าไหน
อยากอายยังอยากอายยัง
น้องเพชรมาสิ เพชรโอ้ยไอ้ทิพย์
อยากอายยัง
หมุนไป
ไปไปบอกพ่อก่อนแม่เร็วๆพ่อก่อนแม่ก่อน
ไปบอกพ่อก่อนแม่เร็ว
เร็ว
เพื่อนนะเพื่อนนะมามาน้องเพชรกอดพ่อคราวนี้ เพชรกอดพ่อหน่อย
นี่
เล่นกีตาร์เหรอ
หาวบ่พวกเจ้าว่าหาวคักบ่
ว้าย
มันนอนหลับเดี๋ยวตื่นหน่อย
ควายแล้วก็น้ำเปล่า
เออความสูงไป
ซื้อขวดใหญ่เพราะว่า เพราะว่า เขา
อย่าอย่าพลอยนะ
ไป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 หาแม่ไป
ป้าป้าไปก็เลิกกัน
มันนุ่ม
มันล้ม แม่นั่งเลยแม่
เป็นตายที่อยู่เฉย
ต่อไม่
แม่แว่นตาใส่ยายแตน ยายแตนแว่นตาใส่อยู่นี่จะเมียไหม
อยู่นี่
แม่จะแดงจะแดงขึ้น อันตรงเนี้ยแม่
เจอคนใด
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
เอาแม่ตาให้แม่ไปให้แม่นะ
ลุกขึ้น เปลี่ยนเพิดหน่อยยาย
อ๋อใช่ตัว อะไรคะ ป้า ต้นมือสองพันสอง ป้าเกิดมา
บอกบอกคุณย่าคุณยายเข้ากลุ่มหน่อย เข้ากลุ่มสนับสนุนหนูหน่อยนะคะ
ค่ะ
เข้ากลุ่มปิดฤดูกาลจะไลฟ์ให้ดูเย็นนี้เลยมีมีเดือนฉายแล้วก็มีน้องๆใจเกินร้อยนี่จับกลุ่มโชว์คาบาเล่ให้เงินเขาคนละกลุ่มละสามพันเนี่ยเขาจับกลุ่มมาโชว์ให้เบิ่ง
ป้า นั่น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 
ก่อนน้ำสี
ไหมคะใจเกินร้อยจริง ๆ นะคะ
แล้วคือแถมฟรีนะ
ค่ะ
แถมฟรีที่จริงเราสิไล่ตะมือไล่อ่าไล่ตะมือปิดฤดูกาลเพื่อเดียว
วันนี้เขาได้แถมไหลมือนี่
แมน
ให้เบิ้ง
ขอเข้าน้ำหน่อยนะคะ กำลังรอให้มันเข้า ห้องน้ำอยู่
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ เอ้ยเห็นไหม เอ้ย
ตั้งเกี่ยว
แม่จ๋าแม่ เอาอุ้ม
อ๋อนี่เป็นคนถ่ายรูปเหรอ
อุ้มอุ้มสองคนเอาคนนี้ถ่าย คนนี้ถ่าย
มาพ่อมามาอุ้มมาพ่ออุ้ม
ถ่ายหน่อย โอ้ยหัวหน้าหัวหน้าไปเลยเจ้าเบิ้ง ตอนนี้ต้องให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาเยอะๆเขาจะได้เวลาขึ้นเวทีเขาจะได้เล่นได้นะคะ
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปเล่นน้ำก่อน
ไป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 
อืมตอนนี้ยังอายอยู่ จะเบ้อเออจ้าโบะ จ้าโบะ ยายเข้ากลุ่มแล้วขอบคุณค่ะ เข้ากลุ่มเยอะๆค่ะ
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
แม่เข้าห้องน้ำก่อน
ลูกจะพาไปเล่นน้ำ
ไปด้วยเลย
เอาไปเข้าห้องน้ำเลยไป
ท่วงเป็นยังอยู่เลย
เข้าห้องน้ำเลยไป เข้าไปด้วยกัน เฮ้ย โอเค แอบ ตัดผมมาให้มือเสาเล่น ขนาดขนาด ขนาด เอ้ย
ดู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 ไปเอาชุดว่ายน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำ
คนนั้นเปลี่ยนแล้วเหลือคนนั้น โอเคค่ะ ดูนะลูกซ้ายข่อย
นี่ผมไปเล่นสระว่ายน้ำแล้ว
ดูนะ
โอ้ย
ลูกซ้ายข่อยก็ใหญ่แล้วลูกสาวข่อยก็ใหญ่แล้ว
เอาชุดว่ายน้ำรอลุงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงมา
หลานสาวข่อยก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ
เดี๋ยวลุงมารับนะคะ หอมแก้มเลยค่ะ
้ย พี่น้องเอ้
เว้
ย
โอ้ยหาวแล้ว
ยง่วงหรือยังคะ
ไม่ช่วย
โอ้ยง่วง
<laughs> ไม่ง่วง
เมื่อกี้ทำอะไรคะ
หาว
หาวนอนไหมคะ
ไม่หาเลย
ไม่หาวยังไงอ้าปากกว้างกว้างเลย
เออไม่หาวนอน
ไหนไหนไหน
เอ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 ไหม
แม่ตาตาจะเบิ่งมุงลวดเจ้าตา
โอ้ยเป่าแผลให้หน่อยปวด
พูดนะไอทิศ
ปวดแผลอีกแล้วปวดแผลอีกแล้ว
เป่าเป่าให้หน่อย
เป่าเป่าเอาทำแผลให้หน่อย
หมอ
ไปกัน
ไปกัน
หนึ่งสองสามไปกันเลย
เออ เออหนึ่งสองสามไปกันเลย
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงไหน
เล ย
เป็นหอมหน้าผากหน่อยยังไม่หอมเลย
เออ ร้องเพลงอะไรลูกร้องเพลงอะไร
เอา
เอาลองเต่าให้ฟังหน่อยพี่
ตาโอ้ยดาว
โอ้ยอย่าทำแรงขนาดนั้นมันเจ็บ
เต่ามันมี เต่ามีอะไร
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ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 
ที่ตีนเดินมามันทำหัว
เอา
มันทำหัว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ไม่ต้องเดินนะ
เออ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 
อย่าไปดึงของลุงวิทย์นะเจ็บนะ
เออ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 
เจ็บ เจ็บ
หาวแล้ว
ง่วงยัง
เต่าเอ้ยเต่า
ดูตาทำไมเป็นแบบนั้นทำไมง่วง
เต่ามันมีสี่ขา ตาเล่ตาเล่มีคนทำมุ้งลวดตาเล่แล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลุงจะบอกนะว่า
อย่าไปทำนะลูกออกมา
หนูนอนแล้วลุงไปซื้อของกลับมาเราค่อยไปเล่นน้ำกันนะคะ
โอเค
โอเคนะคะ
มามามา
หนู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 เตรียมชุดว่ายน้ำไว้นะคะ
โอเค
เดี๋ยวลุงพาแม่ไปซื้อของแล้วลุงพาไปเล่นน้ำเนาะ
เย้
สระน้ำเนาะ
อาไปไหน
รู้เรื่องไหมนี่
เอออาร์ตไปไหนนะ
อาไปไหนไปเที่ยว
อ่า
อาจจะพาแม่ไปซื้อของกับลุงกับพ่อหนูรออยู่บ้านนะคะ
โอเค
อ่า
หนูนอนรอนะคะ
เอ๊ะไปไปไป
พลอยไปไม่ได้พลอยยังไม่ได้นอน เดี๋ยวกลับมาไปเล่นสระว่ายน้ำเนาะ
ไม่
ชุดว่ายน้ำอยู่ไหน
ไม่
อู้ไปดูชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำหนูเอาไว้ไหนไปเอามาให้ลุงดูไปนะเร็วๆ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตะเล่เอ้ยคนเล่นมุ้งลวดแล้วนี่
ไหนชุดว่ายน้ำอ่ะ
เอา
เอา อยู่อยู่นี่ไงลูกอยู่นี่ไงชุดว่ายน้ำหนูเนี่ยเนี่ยหนูเปิดเปิดดูดึงออกมา
อยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นข้างบนข้างบน
เอาอาร์ตไป
นี่เนี่ยค่ะนี่ตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย หนูดึงออกมาเลยค่ะเออนั่นไง เนี่ยชุดว่ายน้ำหนูเยอะเลยฮะหนูจะใส่ตัวไหน
ไปตัวนี้
แตงโมใส่แล้ว เยอะเลยชุดนอนชุดว่ายน้ำหนูเยอะเลย
หยิบไว้นะนอนตื่นขึ้นแล้วลุงจะมารับนะคะ
อืม ค่ะเนี่ยยายเก็บไว้ให้เยอะแยะเลยชุดใหม่ก็มียังไม่แกะเลยก็มี อยู่กรุงเทพก็มี
ของใครคะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ใช่ใช่
อืม
ใช่น้ำ
ใส่เล่นน้ำ
เนี่ยใส่
โอ้ยบังลูกข่อยใส่แม่โอ้โอ้โอ้เก่งจังโอ้ โอ้ย
ใช่ตรงนี้
อ่าใส่ดิใส่ดิใส่ยังไงเฮ้ยเฮ้ยใส่แล้วใส่แล้วใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว เฮ้ยเอ้ย เอ้ยใส่ไม่ได้เอ้ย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  ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหม โอ้โหพยายามจังเลยอุ้ยโดดสองขาเลย โอเค ยายยายเอาไปนี่เอาไปใส่อู นี่ ใส่เลยให้คนนั้นนอนก่อนแล้วค่อยจะเอาออกคนนี้นอน เอเอนะลูกเด้อเอเอไป เอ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 ไปก่อน
เปิดประตูเปิดประตูขั้นเปิดประตูขั้นอยู่ไหมนี่แม่นี่แม่นี่แม่เปิดประตูนี่แม่
แม่แม่
แม่อยู่นู้นไม่เข้าห้องน้ำฮะ
แม่เบียร์ของผมเทิงรถอยู่ไปปั่นไปด้วยลงมาไว้แล้ว
แม่เข้าห้องน้ำ แม่ไปไหนแม่แม่คนวะ ปิดเลยลงวีดเห็นไหม แม่เข้าห้องน้ำอยู่
แม่นี่เราทำไมดูมิ
<laughs> แม่แม่ไปไหนแม่แม่นี่แหละยุ่งสิละมุสอนแม่แม่ไปไหนแม่พ่อพ่อพ่ออยู่ไหนพ่อ นี่แหละย้ำย้ำเครียดให้กัน อย่าออกไปนะลูกย้ำเครียดให้กันนั่น ลูกนี่นะเฮ็ดให้ถือกัน
ไม่เป็นว่าเขียนแค่เขียน
พ่อ กอดแม่เลยแม่กอดพ่อเลยเห็นไหม
อ๋อนี่กี่ชุดเช้าใบน้ำเลยนี่
แมน
ไปเลยเหมือนเล็บพกเหมือนเล่นบนไฟ
ร่มชูชีพ
มันก็ลอยได้เลยนะนี่
นะ
เออเอาปล่อยตุ๊กป่องตุ๊กป่องเลย
ลอยก็ได้อยู่แหละแต่คนยังไม่ว่ายไม่เป็นอ่ะเด็กอ่ะ
มันว่ายไม่เป็นมันก็ไม่จมไง
โอ้ยอยาวาถอมือนั่นผู้ใดเฮ็ดลูกหลานข่อยจมลง
มือเขาไปเที่ยว
เออ
บ่ละอัน
ที่ไหนยัง
ใส่อันนั้นเนาะ
มือยังไงมันบ่ให้ได้เป็นไหมเนาะไปวางลงมันก็โว้ยใครตอบบ่เป็นหวัด เจ้าล่ะ
เออข่อยนี่แหละ ปีเท่าไหร่
ก็เลย ฮะ
ปีอันนั้นก็ปีสองเดือนหนึ่งเนาะอันนี้ก็สามสี่สามปีแล้วเอาใส่ชุดว่ายน้ำไหมนี่
เออ ต้องให้ต้องให้เขาทำให้เป็นก่อนค่อยวางเขา มันมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละ ค่อยไม่ให้ลงหรอกถ้าไม่ค่อยไม่อยู่ด้วยอ่ะ
ไปหนูใส่แล้วยาแตนไปไปเออเออไหนมันก็ทำท่าว่ายน้ำเหรอเออน่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เล่นน้ำเร็วไปเล่นน้ำ
ลาเล่เลย ลาเล่เล่นน้ำแล้ว
เหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจังเลย
เอาว่าอย่างนี้
เห็นว่ายน้ำว่ายน้ำ
ไม่เหนื่อย
ดูอืมดูครูสอนว่ายน้ำสิ
ต้องมาไปเลี่ยนหลายงานเยอะ ต้องไปเลี่ยน
เล่นไหม ไม่ใช่หยอก
ไม่ใช่หยอก
ไม่ใช่หยอกพี่แตน
ให้ให้ยายแตนใส่ได้ไหม
ไม่นี่ของ
เอามาให้ลุงเก็บ
อ๋อ นี่ของพลอยเหรอ
ของพลอยนะ
จ้า งั้นยายแตนไปซื้อใหม่เหรอ
ไม่
เอายายแตนอยากไหว้ด้วยอ่ะ
ไม่นี่ของพลอยนะ
จ้า ก็นี่ของพลอย แต่ว่ายายแตนอยากเล่นด้วย
นี่ของพลอยนะ
อ๋อตาเล่นนี่ของพลอยนะ
ครับ
ให้ยายเล่นได้ไหม
ไม่นี่ของพลอยนะ
โอเค มันจะหักคอเจ้าแล้ว ตอนเนี้ย <laughs> แขนคนละแขน ใส่ผิดข้างแล้ว อ่ะ ได้ยัง
แขนนี้ออกมา
แขนนี้ออก เอาแขนขวาออก
เอาแขนนี้ใส่แขนนี้ สอดเข้าไป
โอเคได้ยัง
เดี๋ยว
ติ๊บแท็บ ติ๊บแท็บ หนูจะใส่อย่างนี้นอนเหรอคะ แม่ออกมาแล้ว แม่ดูเขาว่ายน้ำ ล้อเจ้าเลย อืม นอนแล้วคนนี้เอานอนเอาคนนั้นหลับก่อนแล้วเขาจะเอาคนนี้ใส่อู
แม่ไปแล้วมันจะสาย
ไปเล่นน้ำ
โอเคตาเล่พาไปนะ
โอเค
เดี๋ยวตาไป
รู้เรื่อง
โอ้ย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกับตาอยู่โน่นก่อนตาอยู่โน่นก่อน
เชียงยังเอ้ยเชียงยัง
โอเคไปแล้วเรียบร้อยมาได้
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านไหนลูก
กลับบ้านไหน
แม่หาแม่
หาแม่เห็นไหมหาแม่
หาแม่ดีกว่า
<laughs> หาแม่ดีกว่า อย่างนี้เหรอคะ
ดีกว่าจ้า หาแม่ดีกว่าจ้า
อันนี้คือเสียงหัวเราะในความสุขของข่อยเด้อพี่น้องข่อยข่อยมีความสุขกับหลานข่อยได้เห็นหลานเห็นลูกเห็นเต้าข่อยมา
หนูเวลาพูดต้องมี
หาแม่ดีกว่าจ้า
เห็นแต่ว่าเจ้าว่าฉลาดบ่ว่าแต่ว่าตาว่าต้องมีหางเสียงเขามีจ่าทันทีเลยเห็นบ่ เนี่ยโอ้โห อันนี้เจ๊พลอย
เดี๋ยวตาพาไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำเรา โอเคไหม เดี๋ยวตาสอนให้
โอเค
ไม่ต้องไปเรียนไง ก่อนไปโรงเรียนก็ว่ายน้ำไปแล้ว
ไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้นรอเขากำลังมาเขาให้เขาคนนั้นมาแล้วเขาก็ขึ้นอู่ไปเลยเดี๋ยวยายทำนมให้นะคะ ไม่